โอ้ย เจ็ดแม่มชายฮักเม็ดกู เดียนแหละทุกที่เลย อ๋อ นี่ลักกับขโมยมันบ่อีชัดเดียว บัดชี้หน้าไม่ฮักกูตัว ไม่อยู่คนได้ยินมั่งไหม เคยได้ยินแล้ว กันเรือแล้ว อายุเพื่อนแม่เพื่อนดู ในมึงบอกเลยที่ว่า เขาจะฆ่าผมนะครับ ไอ้เวงหยุด เขามาแล้วครับลูกพี่ ลูกพี่ครับช่วยผมด้วยครับลูกพี่ มึงนั่งเฉยๆ เราจัดการเอง ศิษย์วัดเดียวทำพรือมันต้องช่วยกันอยู่แล้ว เอา ส่งไอ้เวงให้กูฆ่าเดี๋ยวนี้ แลกกันก่อนแหละครับ ส่งไอ้เวงให้กู กูคือตันคลองเตง ตามใจใครแหละ แลกกันก่อน คุณตันครับ พวกนี้ใคร ระวังตัวนะครับ ส่งไอ้เวงให้เราฆ่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้ คุณจะฆ่าน้องเวงไม่ได้จะดังอย่างเด็ดขาด แล้วไซที่ฆ่าไม่ได้ ไอ้เวงมันศิษย์สำนักเดียวกับเรา ถูกยิงมาเหมือนกัน เราหัวใจเดียวกัน พบคนสู้คนกันแล้ว ไอ้ตัวนั้นกูเล่มใจได้อัน กูจะถือความถูกต้องครับ ไม่ถือความพอใจและไม่เกรงกลัวอิทธิพลอำนาจมืดจากผู้ใดใครทั้งสิ้นครับ นั่น มึงรู้ไหมว่ากูนี่คือใคร ไม่รู้ครับ มันเขตนี้มันเขตของใคร ฮะ ไม่ทราบครับ แต่รู้ว่าตรงนี้มันเขตตำบลเสือร้อง ใช่ เสือร้องอะ กูลูกน้องกำนันเสือ ตามใจลูกน้องใครนี่ กูคนไทยแผ่นดินประเทศไทยทุกตารางนิ้ว กูมีสิทธิ์ที่จะยืนครับ เพราะกูไม่ใช่ยืนไปนี่แม่ใคร โอ้ หรอยอะ บ่าว หรอย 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 กูรักเลยว่า กูชอบเลยวัน ไอ้เท่งแล้วปะ ไอ้ตัวนั้นถือกริช หน้าวัดแทง ไอ้เท่งเย็ดแม่แหลงเสียวๆ เข้าใจไหม ถูกต้องครับ นี่คือกริชครับ กริชทรยศ ยะ กริชทรยศ กูแทงความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ พอความเร็วขึ้น 120 องศา ทีนี้กูจะแทงเลยอะ อีก้าวตากูนี่ ส่งไอ้เวงให้กูเดี๋ยวนี้ ไม่ส่ง เราอีฆ่ามันฆ่าไม่ได้ครับ คนเราการฆ่าคนมันต้องมีเหตุผลครับ ไม่ใช่ฆ่ากันง่ายๆบ้านเมืองนี้มีเคยมีแพ้นะ การฆ่าคนมันผิดกฎหมายแต่คนยังฆ่าไม่ผิดโอ้มึงไอ้ยัยมาเพื่อไอ้บ่าว ฮะเหยียดแม่นวดจริงนิด ฮะ โรยก่อนโรยโรย ผมมาเคลียร์ครับ เคลียร์เรื่องอะไรเคลียร์เพื่อก็ได้รวนเป็นเพื่อได้ยามตกลงกันนี่ มึงออกไปเถอะ เหยียดแม่มกูตุกตบเพราะมึงไงนี่ ได้ยินเลยเว้ย บอกกูตุกตบเพราะมึงแต่มึงไม่บอกกับชิดสำนักเดียวกูไม่อยากตุกตบมัน คุณนี่ข้าจะน้องเว้งเราแม่ข้าครับ อนาตาคาคามซับเราไปก่อน เข้าใจไหม พันปลื้อก็ได้พันนี้ว่า คอยเกลชูเองแต่กูไม่ต้องอะไรอ๋อไม่มึงเอาก่อนนะ จะว่าไงฮะ ไอ้นุ้ย คือพันนี้ว่าผมว่า ลบใจ ลบใจ หยัดแม่ตาเตะโอ้ไม่ครบนี่ เพราะมีแรงกับมันเองเอาลองดู คือพันนี้ครับ คุณบอกว่า แม่ข้าวิ่ง แม่ข้าอย่างเด็ดขาด ถ้าช่วยข้าวิ่งไม่ใช่ตีนี้และไม่ใช่เดี๋ยวนี้ เข้าใจไหมเข้าใจ เราจริงๆนี่ถ้ารบกับชู้กับได้ไปเนอะแต่ตอนนี้เราคิดว่าถ้ารบกับชู้มันเสี่ยงจนเกินไปเสี่ยงปรือ ปลอดชู้ ถ้ารบกับชู้ตาวกล่าวครับว่าเอาขวดโล่ไปขวดกับโซ่พานได้ไหมนั่นมันไม่คุ้มกันนะ ผมอยากทราบเลยครับ ว่าขวดโล่ไม่ถึงไก โซ่พานไม่ถึงไก ขวดโล่ไม่ถึง ผมกับคุณตันนี่เราคือขวดโล่ครับ อีเจ้าพานหมายถึงว่าพวกคุณดังเป็นตลอดถึงไอ้เถงด้วยนี่คือเจ้าพานแสดงว่าชู้ขาหน่อยเกินไปเพื่อนเนอะหน่อยเปลือ กูถามชู้ที่ว่าเจ้าพานหัวละเท่าไหร่ กี่ล้าน ขวดโล่อย่างนี้อย่างแพงก็ไม่เกิน200แล้วใครมีค่ามากกว่าไอ้ยะเหยียดแม่มก้าวมวยร่วมจังกูเดี๋ยว เอาละ สู้ สู้ปลือคือปลืออยากกู้เลย ยัดแม่เก้ทับกันนี่เก้ทับกันนี่ ย่อยจองยัดแม่น่าเล่นเกากี้แม่ทริปเต็มเจ๊กเจ๊กนี่กี้เปื่อนกรักกรัก พอเปื่อนก็เล่ตายโอ้ แสดงว่ามึงไม่ยอมให้ฆ่าไอ้เวงนะแม่ฆ่า ไม่ฆ่าก็ได้ แต่กูขอร้องว่า มึงต้องนำไอ้เวงออกจากตำบลหัวเสือ ตำบลเสือร้อง ให้เร็วที่สุดกูลาแล้ว ถ้ากันเต้ เราเถงไปเนอะ คอยพบกันเมื่อชาติต้องการคว้าไก่เวงกันไปแล้ว จับไปจัด นั่น ตายเลยกับกลัวกว่าป้าที่พอความร้อนขึ้นหมดนี่จะเบิด ไหนจริงมาตั้งเต้ก็เต้ ไอ้ตายห้องแม่กว่าป้า นุ่มมันกลับมาใช่ไป อย่ามาย่อแต่จังว่ามันอย่าล็อกเล็กดิ ลูกพี่ ลูกพี่เก่งมากลูกพี่สุดยอดเลยอ่ะลูกพี่สู้หรือลูกพี่ไม่ใช่สู้กู้นี่อ้าว คือว่ามันเรารู้เลยว่าเราก็ไม่สู้แต่เรารู้ว่ามันไม่สู้ว่าเรากู้มันเล่นนั่น อาทีนี้เราก็จำเป็นว่าออกว่าจากกาวทีกาวนี้เราอยู่ไปนานๆก็มันก็กลับมารู้ว่าเรากาวไม่รู้กาวจริงทีเนี้ยมันกาวอีตบอกกาวปลอกกาวปลอกวัน <laughs> ควรทุกตบติ่งแล้วไอ้ปีนี่เพราะมึง ผมขอโทษไม่ต้องมาขอโทษก็ตรวจนี่ มันตบนัดนูกรามกับลุดนู โรยไปไหนนะ ตั้ง อาจารย์ยิกมาพี่ หางานทำเหรอหางานทำก็ได้ แต่ผมมีข้อแม้นะครับการหางานทำอ่ะข้อแม้คือ เจ้านายคนไหนที่ไม่มีลูกสาวอ่ะผมจะไม่ยอมทำในนุก ร้อยจริงมึงนะ อันนูเด็กข้างวัดลูกทองกันตั้งที่คนนู้ ใครทำอ่ะมึงอะนะผมจะมีลูก เข้าใจไหม แต่ผู้หญิงที่เราเจอใหม่กับผู้หญิงเก่าๆมันไม่เหมือนกับรสชาตินะ <laughs> เนี่ยกูชอบไปตรงเนี้ยให้มีข้าวกินให้มีแป้นดินอยู่ให้มีรูแยงให้มีแรงดันเนี่ยที่ว่าพานก็แบบนั้นที่พี่ถูกต้องสุดยอด กูไม่ก่อยสนับสนุนเรื่องนี้ แต่เรื่องของมัน พี่ผมชื่อก้อยครับ อาจารย์ยิกมา เหมือนมึงอะเนี่ย ควรชื่อแก้วกับ นำกุลแมวครด และนามสกุลตั้งหลักตั้งข้อตั้งกอดอกกับบานแม่นามสกุลไม่น่าไว้ใจเลยนี่ แล้วพี่ผมยอดทอง ยอดทองครับ เอาออกสืบหางานทำแต่ผมคิดถึงนุชรีอ่ะนุชรีน้อยนุชรีลูกสาวกำนันเสือเจ้าของ ไร่อ้อย อ๋อ ผมก็ได้เสียกับเธอแล้ว แล้วก็อีกคนชื่อโพตานอ๋อจังหูจากก็มึงแบบนั้นว่าเหยียดแม่มระวังนะเม็ดน้ำมันใกล้คอก่อนนะกุยบอกไงนะ เรื่องอื่นค่อยพูดกันนะ ตามนั้นตกลง ออกจากตำบลเสือโรง ไอ้มองหญิงนัก ทอง จากตำบลเสือร้องมองยิงนัก นึกคนรักนุชรี จีนักหนา แต่อยู่นี่พี่ตายน้องนาไว้ชีวา ขอปรารถนากับไหล ไม่ง่ายอยู่ โอ้คนดีที่รักจ้าพี่ลาก่อนนะน้องนะ จากบางอ่อนพอทาน ทองหาไม่สำราญเลยหนู วัฒนาดอกงาไม้ได้แข่งคู่ได้กินอยู่ ชั่วคราวน่าเศร้าใจ ในยามนี้พี่ไปน้องอาจะไกลน้อง ความห่วงของไม่รู้ว่ามาวันไหน ว่านมคมกลืน อย่าเธอไม่ชื่นใจละจารปลาใสโพตาน ก็จะปลาใสรูโบ ซาโพตาน พี่สมโอ มาขายของกันตะกะ อันละกะเชิญละกะนมมันหวานละกะ รวมมิตรหลอดจองก้องหวานก้องโปตาน น้องออกรูปพิษแล้วเหลากะ เปลี่ยนตะกะค่ะ เมื่อตะวันสายสาย เราเดินใกล้ขนม แต่ผ่านแดดผ่านลม ใกล้ขนมของหวาน มาใกล้ขนมของหวาน มีรวมมิตรและหลอดจอง ขนมของปอตาน มีรสชาติน่ารับทาน ขนมหวานไทยๆ ขนมหวานของไทย เราส่งเสียงแจวแจว เดินมาแล้วแม่ขาเล แม่ขาเจ้าเปล่าทะเล มาดูแล้วแกบองใจ หุ่นงามแกบองใจ เป็นชีวิตประจำวัน ต้องทำมันเรื่อยไป บางก็มีกำไร ต้องขายไปวันวัน ต้องขายไปวันวัน เป็นอาชีพทุจริต พอตานคิดช่วยแม่ เป็นหน้าที่ต้องดูแล ทำเพื่อแม่ต้องขยัน อย่าได้ทำเพื่อแม่ต้องขยัน และบริการทุกคน ประชาชนทุกชั้น เดินประชาสัมพันธ์ ให้รู้กันทุกคน ให้รู้กันทุกคน เชิญคุณลุงคุณป้า ทั้งปู่ย่าตายาย ขอเตือนเชิญทุกนางนาย มาตามสายตานน มาตามสายตานน มาถึงบ้านเสือร้อง เชิญพี่น้องทุกคน เชิญพี่น้องทุกคน ทุกแดดก็ไม่บน เชิญทุกคนเรื่อยมา เชิญทุกคนเรื่อยมา เป็นแม่กาแม่ไก่ หารายได้สะสม เป็นแม่กา ขนม ดูงามสมเสน่หา ถ้างามสมเสน่หา ถ้าพูดดีมารยาท เฉลียวฉลาดปัญญา ต้องเอาใจลูกค้า ฟังแล้วน่ารับทาน ฟังแล้วน่ารับทาน เชิญทุกคนนะคะ ขนมหวานโบตานนั่นแหละค่ะ เชิญเลยค่ะ นมหวานๆ ของโบตาน เชิญเลยค่ะ มันเข้าเขตบ้านเสือร้อง ลูกเคยมาเลยค่ะ อ้าว พี่ตาล เชิญทางนี้นะพี่ เอา โบตาน ค่ะ ทานขนมไหมพี่ ก็อยากจะทาน วันนี้พี่เหมาหมดเลย อ้าว เหมาหมด พี่ทานไม่หมด เหมาหมด เอาก็ทน พี่ต้องเหมาหมด นุ้ยมานี่มา เอา หวัดดี หวัดดีน้องโบตาน หวัดดีน้องส้มโอ หวัดดีละค่ะ หวัดดีละค่ะ เอ้ย ยักคิ้วจะนะ ทุบคิ้วแตกเลย ไอ้ยะ ยักคิ้วก็ไม่ได้ แม่ค้านี่เว้ย พี่เท่ง เอาละครับน้อง หวานเป็นลม ขมเป็นยา น้องนะ ค่ะ โอ้ สวัสดีพี่ค่ะ ท่านนะ มาจากไหน